สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรพิญญา ยุลาย รหัสนักศึกษา สามสองห้าเก้า ทำหน้าที่หาข้อมูลและนำเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววทัญญาเดชเชียน รหัส สามสองศูนย์สอง มีหน้าที่นำเสนอและหาข้อมูลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรรณพร มูลรัตน์ รหัสนักศึกษา สามสองสองหนึ่ง มีหน้าที่นำเสนอค่ะ
ดิฉันนางสาวปยุดา ธรรมวัฒน์วิสุทธิ์ รหัส สามห้าหนึ่งแปด ทำหน้าที่นำเสนอค่ะ
ความหมายของเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานให้แก่ประชาชนไทย เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตและพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ โดยแนวคิดนี้เน้นการดำรงชีวิตอย่างพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน เพื่อสร้างความยั่งยืนในระยะยาว หลักที่สำคัญ หนึ่ง ความพอประมาณหมายถึง พอดีไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ สอง ความมีเหตุผลหมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนนึกถึงผลที่คาดจะได้เกิดขึ้นจากการกระทำอื่น ๆ อย่างรอบคอบ สาม ภูมิคุ้มกันหมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงด้านต่าง ๆ ที่เกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่าง ๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต เงื่อนไขมีสองประการดังนี้ หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ประกอบด้วย ความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในการปฏิบัติ สอง เงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิต
หนึ่งจุดสอง ตัวอย่างแนวคิดเศรษฐศาสตร์จุลภาคที่เกี่ยวข้อง เศรษฐศาสตร์จุลภาคคือ เศรษฐศาสตร์จุลภาคเป็นสาขาของเศรษฐศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของหน่วยเศรษฐกิจย่อย เช่น ผู้บริโภค ผู้ผลิต และตลาดสินค้าและบริการ โดยมุ่งเน้นที่การตัดสินใจเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ แนวคิดสำคัญของเศรษฐศาสตร์จุลภาคที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง อุปสงค์และอุปทาน อุปสงค์คือ ปริมาณสินค้าหรือบริการที่ผู้บริโภคต้องการซื้อในราคาต่างๆ สอง อุปทาน คือ ปริมาณสินค้าหรือบริการที่ผู้ผลิตพร้อมที่จะขายในราคาต่างๆ เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจพอเพียงคือ หากประชาชนบริโภคอย่างพอประมาณ อุปสงค์และอุปทานจะสมดุล ลดปัญหาการผลิตเกินความจำเป็น สอง กลไกราคา ราคาสินค้าและบริการถูกกำหนดโดยความต้องการของตลาด เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจพอเพียง ราคาสินค้าควรสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง ไม่ใช่กำหนดราคาสูงเกินไปเพื่อหวังกำไรสูงสุด สาม ต้นทุนและผลตอบแทน ผู้ผลิตต้องคำนึงถึงต้นทุนการผลิตและผลกำไร เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจพอเพียง การผลิตที่เน้นความคุ้มค่า ลดของเสีย และใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด
ตัวอย่างที่เกี่ยวข้อง เกษตรกรแบบพอเพียง เกษตรกรที่ปลูกพืชหลากหลาย เกษตรผสมผสาน แทนการปลูกพืชเชิงเดี่ยว สามารถลดความเสี่ยงจากราคาสินค้าเกษตรที่ผันผวน ธุรกิจขนาดเล็กที่ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น การผลิตที่ใช้ทรัพยากรในชุมชน ช่วยลดต้นทุนและสร้างรายสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่น หนึ่งจุดสาม วิเคราะห์และวิจารณ์แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงกับเศรษฐกิจจุลภาค จุดที่แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงและเศรษฐศาสตร์จุลภาคสอดคล้องกัน หนึ่ง การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งสองแนวคิดเน้นให้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดความสูญเปล่า สอง กลไกราคาและการตัดสินใจทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำกลไกราคามาปรับใช้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในตลาด สาม การพึ่งพาตนเองและความยั่งยืน เศรษฐกิจพอเพียงเน้นการพึ่งพาตนเอง ในขณะที่เศรษฐศาสตร์จุลภาคสนับสนุนให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน จุดแตกต่างระหว่างแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงกับเศรษฐศาสตร์จุลภาค เป้าหมายหลัก เศรษฐศาสตร์จุลภาคมุ่งเน้นที่ประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจและผลกำไรสูงสุด เศรษฐกิจพอเพียงเน้นความสมดุลและความยั่งยืนมากกว่าการแสวงหากำไร วิธีการตัดสินใจ เศรษฐศาสตร์จุลภาคใช้หลัก ต้นทุนหรือผลตอบแทน ในการตัดสินใจทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจพอเพียงใช้หลักพอประมาณมีภูมิคุ้มกัน แนวทางการผลิต เศรษฐศาสตร์จุลภาคมักส่งเสริมการผลิตจำนวนมากเพื่อลดต้นทุนต่อหน่วย เศรษฐกิจพอเพียงสนับสนุนการผลิตตามความจำเป็นและคำนึงถึงผลกระทบระยะยาว
ข้อสรุปและข้อเสนอแนะ ข้อสรุป แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงและเศรษฐศาสตร์จุลภาค สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้เพื่อให้เกิดสมดุลระหว่างประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจและความยั่งยืน หากใช้แนวคิดเศรษฐศาสตร์จุลภาคเพียงอย่างเดียวอาจทำให้เกิดปัญหาทางสังคม เช่น ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ หากใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเดียว อาจทำให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจช้าลง ข้อเสนอแนะ ธุรกิจควรนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เช่น การผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น ประชาชนควรมีความรู้ทางเศรษฐศาสตร์ควบคู่กับเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสามารถวางแผนการใช้ทรัพยากรและเงินทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภาครัฐควรสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืน เช่น นโยบายส่งเสริมธุรกิจที่คำนึงถึงความสมดุลของเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมค่ะ สรุปแนวคิดของรายงานนี้นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงช่วยให้เศรษฐศาสตร์จุลภาคมีความสมดุล และเศรษฐศาสตร์จุลภาคช่วยให้เศรษฐกิจพอเพียงมีประสิทธิภาพค่ะ